โอ้โหสุดยอดเลย แจม อุ๊ยตายละ มันคืออะไรอะลูก หนูเป็นกระต่ายใช่ไหมเนี่ย อ่ะขอบคุณกันขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณเลยยังขอบคุณคุณแม่ก่อนอ่ะขอบคุณค่ะอาจารย์จะจะโอ้โอ้เร็วรีบเร็วรีบรีบมากูจะกินกูจะกินกูหิวกูหิวกูต้องกินแงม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  อาจารย์มา